สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับในการยิงสกรูเกลียวปล่อยแบบตัวยาวๆนะครับอย่างสามนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้าเนื้อไม้เนี่ย ถ้าเกิดยิงง่ายๆก็ต้องใช้สว่านเจาะนำนะครับการยิงสกรูยาวเนี่ยจึงจะเข้าได้แบบง่ายๆแต่ว่าถ้าเราไม่มีดอกสว่านที่ต้องเจาะนำนะครับก็พอมีวิธีที่จะทำให้การยิงสกรูเกลียวปล่อยเข้าง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใช้สว่านเจาะนำนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้สกรูแบบสว่านนะครับมาเป็นอุปกรณ์สาธิตเพราะว่า สกรู สามนิ้วเนี่ยผมไม่มีนะครับนี่ก็ใช้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปเจียตัวหัวเนี่ยก่อนนะครับเจียหัวให้มันแหลมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เจียปลายของสกรูแล้วนะครับต่อไปผมจะมาทำการ บากที่ปลายสกรูนะครับเนี่ยบากด้วยเครื่องเจียนะครับ
นี่เลยนะครับเราบาก มาแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองเจาะกันดูนะครับนี่เจาะโดยไม่ต้องใช้สว่านเจาะนำเลยใช้ตัวนี้เจาะเข้าไปเลยนะครับ
นี่เลยครับสามารถเข้าได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ สำหรับการบาก หัวดอกสกรูนะครับอ่าให้มันเป็นรอยบากทำให้ อ่าการเจาะเนี่ยเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เจาะตามแนวขวางนะครับนี่ อ่าเป็นไม้หน้าสาม ก็อ่าการใช้ไม้ก็ขึ้นอยู่กับไม้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่าถ้าเป็นนี่เป็นไม้ขนาดกลางๆนะครับไม่แข็งมากนะครับก็จะเข้าได้แบบไม่ยากนักนะครับนี่ ก็เป็นอีกเทคนิควิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยทำให้เราเจาะ สกรูแบบยาวๆเนี่ยนะครับยิงสกรูยาวๆเนี่ยเข้าได้แบบง่ายขึ้นนะครับโดยการบาก ปลายดอกสกรูนี้นะครับทีนี้ก็นำมาฝากเทคนิคดีๆเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ